โอเค ไป นับไปจังหวะมินโอยด้วยนะครับนับไปจังหวะมินโอยได้ครับทุกคนแต่จะนำให้ดูจังหวะมินโอย เพื่อต้องเพื่อเราต้องหัวเราะได้แน่นอนถ้าเราพูดมินโอยอ่ะ มินโอย มินโอย มินจะมินโอยมิน โอยมิน โอยมิน โอย เนี่ยผมไม่รู้กี่ครั้งแล้วค่ะทุกคนเราไม่รู้เลยแต่พวกแบบมินอ้อย จะเลยว่าจะ พี่ที่ขอดูคลิปแบบว่ามันชัดไหมถ้าชัดเดี๋ยว